ในการถี่ขึ้นนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด 2 คู่นะครับที่จะแถลงข่าว แต่ว่าน่าเสียดายนะครับทาง อาจารย์ณรงค์สายเกตนะครับสตาฟโค้ชที่ เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำทีมโดยตลอดนะครับ แล้วก็นิรุตสุร
มันแข่ง 3 วันติดเนี่ย เราต้องปรับวิธีการเล่นตลอดเวลา ตัวผู้เล่นซึ่งซ้ำ เล่น 90 นาทีประมาณ 3 แมตช์ คูณไว้ฮะว่ากี่นาทีเราเล่นไปนั้นตัวผู้เล่นต้องปรับ แล้วก็ วิธีการเล่นเพื่อให้ไป ชนะคู่ต่อสู้ นะไม่ว่าทั้งเกมรุกเกมรับ นะค่อนข้างจะพร้อมในแมตช์นี้ เพราะว่าเรามีสนามริโอสเตเดียม ที่เราซ้อมอยู่ทุกวัน นะเรารู้วิธีการเล่นกับสนาม แล้วก็ ขอบคุณแฟนคลับเรานะครับ ที่มาเชียร์กัน แน่นมากนะขอบคุณล่วงหน้าครับสำหรับแฟนคลับครับเขาเป็นมีอยู่ 2 จุดนะเกมรุกเขามี 2 จุด เราก็ได้อ่านเกมได้ดูเกมเขาแล้วว่าเราต้องปรับไปแก้ไขเขา นะรับตรงไหน แล้วเราจะบุกข้างไหนเขาเรารู้อยู่นะครับ เพราะเราได้ดูวิธีการเล่นเขามา 2-3 แมตช์แล้ว ก็ผู้เล่นส่วนใหญ่แล้วเข้ามาเล่นกับสไตล์การเล่นของเราเนี่ย ยังบางคนยังไม่ได้ เพราะเขาเล่นหลายจังหวะ นะทีมเราจะเล่นเร็ว บอลจะขึ้นตลอดเวลางั้นผู้เล่นมาใหม่เนี่ย เขาต้อง เรียนรู้กับสไตล์การเล่นของเราก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ มีบอลทำอะไรไม่มีบอลเนี่ยเขายังใช้บอลเยอะ เขาใช้เลี้ยงบอลเยอะงั้นพอเล่นไปเล่นมาเขาเข้ากับสไตล์เราไม่ได้ แต่เราก็พยายามจะเสริมเขาเล่นที 15 นาที 30 นาที ให้เขามีโอกาสได้ใช้ความสามารถส่วนตัวเขาเนี่ยเป็นประโยชน์กับทีมเรา นัดนี้ก็เหมือนเดิมครับ เล่นในบ้าน ก็ต้องมี 3 แต้ม นะ เพราะว่าแรงกดดันสูงกันนอกบ้าน นะ เล่นในบ้านมีทั้งกองเชียร์ มีทั้ง อะไรความได้เปรียบของการเล่นสนามริโอสเตเดียมเนี่ย แล้วเราก็ต้องมีความมั่นใจนะ ว่าแมตช์พรุ่งนี้เราต้องได้ 3 แต้มแน่นอน
ก็ดีครับผมรู้สึกสนุกกับการเล่นมากขึ้น ก็ เพื่อนๆทุกคนในทีมก็ เพื่อนๆทุกคนในทีมก็ให้การสนับสนุนอย่างดีน้องๆก็ช่วยกันเล่นดีผมว่าอีกไม่นานก็คงจะดีขึ้นเยอะครับผม top three ผมว่ามีโอกาสแน่นอนเพราะตอนนี้ห่างแค่3แต้มเองฮะ อย่างที่ผมบอกไว้ว่าตั้งแต่แรก ก็เป้าหมายก็คือยังต้องติด1 ใน 3ถ้าจากนั้นก็ถือว่า ไม่ดี ครับไม่มีปัญหาครับเพราะว่า ทุกคนได้เล่นร่วมกันมานานแล้วก็มีตัวใหม่แค่คน2คนผมคิดว่าไอ้คน2คนที่สอดแทรกเข้าไปก็ไม่น่าจะมีปัญหากับระบบการเล่นมากเท่าไหร่ เพราะว่าตัวที่ยืนพื้นไว้ก็ 7-8 คนอยู่แล้วแค่เปลี่ยนประมาณ 2-3 คนเท่านั้นเอง ครับผม